ด้วยจิตอาสา วางเว้นก็มาอาสา มีแรงด้วยใจศรัทธาตั้งใจเข้ามาทำเพื่อสังคม ขอตามรอยบาทพระเจ้าอยู่หัวแห่งปวงชน อาสาด้วยใจทุกคนหวังแค่รอยยิ้มเป็นสิ่งตอบแทน เข้าใจเถิด
บางบอนร่วมจิตอาสาพัฒนาคลองรางจาก เนื่องในวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ กลุ่มเขตกรุงธนใต้
และในบาง
วันที่ 20 กันยายน 2563 นายสมภาคสุขอนันต์รองปลัดกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาคลอง 6 คลอง 6 กลุ่มเขต เนื่องในวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ 20 กันยายน 2563 กลุ่มเขตกรุงธนใต้ ณ โรงเรียนราชบูรณะมูฮัมหมัดอุทิศ เขตทุ่งครุ เพื่อพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณคลองรางจาก โดยมีนายสมพงษ์เวียงแก้ว ที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คณะผู้บริหารกลุ่มเขตกรุงธนใต้ และประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียง
อาสาก็มีห่างหาย
ในการนี้นายบวรศิลป์นิยมตรง ผู้อำนวยการเขตบางบอน ได้นำจิตอาสาเขตบางบอนร่วมกันจัดเก็บวัชพืช เพื่อเปิดทางน้ำไหล ตัดแต่งกิ่งไม้ และปรับปรุงภูมิทัศน์คลองรางจากโดยรอบ
ยึดมั่นความดีตราบชีพยังมีจนชีวาวาย แบ่งปันกันด้วยน้ำใจเราภาคภูมิใจที่เป็นอาสา ก็ทำด้วยใจ ขอความเห็นใจสักนิด บางครั้งหน้าตาหงุดหงิดก็เพราะครุ่นคิดตั้งใจเต็มที่ อยากให้มองเห็นว่าสิ่งที่เป็นได้โปรดปราณีอาสาก็มีศักดิ์ศรีอยากจะทำดีไม่มีห่างหาย